ซึ่งเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยมันก่ออันตรายให้เกิดขึ้นกับช้าง โดยเฉพาะลูกช้างอายุตั้งแต่ 15 ปีลงมาจนถึงคลอดใหม่ๆ นะฮะจะไวต่อเชื้อนี้มาก เชื้อนี้ก็จะเข้าไปทำลายเส้นเลือดฝอยนะครับ ในสมอง ในตับไตหัวใจปอด แล้วที่สำคัญก็คือว่าในหลอดทางเดินอาหารตั้งแต่หลอดอาหารตรงบริเวณคอจนถึงก้น ยาวประมาณ 30-35 เมตรในช้างโตนะครับ
ครับครับ
อันนี้ขอบคุณเขาก่อน
ครับ
อะไรว่ามันตั้งแต่เมษาเนี่ย
นี่คะแนนเงินที่ FC ดาวที่มอบบริจาคใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ใช่
เป็นยาตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
มาถามเรื่องนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นเอกสารออกใบเสร็จที่ FC ช่วยค่ายานะครับ
ใช่ครับที่
ตั้งแต่เดือนเมษาใช่ไหม
ตั้งแต่ เมษายนพฤษภาคมเนี่ยเอามาใช้เนี่ย
ครับ
เฉพาะเดือน เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
เนี่ย อะไรฮะ ตรวจรักษาช้างให้ยาป้องกันโรคติดต่อยาถ่ายพยาธิ ยาฆ่าเชื้อ
ครับ
ทั้งหมด96เชือก
ครับ
หลัง24ชั่วโมงทุกเชือก
ครับ
ไม่มีปัญหารอดชีวิตหมด
ครับ
ของเดือน เมษาต่อพฤษภา
ครับ
นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาต่อเดือนมิถุนายน
ครับ
อีก2เดือน
ครับ
ที่ รับมาอีก รับมา10,000ตอนนี้ใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ 4,000 4,600 นะก็คิดว่าวันนี้เนี่ยของเดือนพฤษภาต่อมิถุนาเนี่ยก็คิดว่าคงจะอยู่ประมาณ
ครับ
70-90 เชือก ล่าสุดก็ที่พัทยา ซึ่งเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยมันก่ออันตรายให้เกิดขึ้นกับช้างโดยเฉพาะลูกช้างอายุตั้งแต่15ปีลงมาจนถึงคลอดใหม่ๆ นะฮะจะไวต่อเชื้อนี้มาก เชื้อนี้ก็จะเข้าไปทำลายเส้นเลือดฝอยนะครับในสมอง ในตับไตหัวใจปอดแล้วที่สำคัญก็คือว่าในหลอดทางเดินอาหารตั้งแต่หลอดอาหารตรงบริเวณคอจนถึงก้นยาวประมาณ 30-35 เมตรในช้างโตนะครับเพราะฉะนั้น เส้นเลือดฝอยใน ลำไส้ในทางเดินอาหารถูกทำลายปุ๊บสัตว์จะขี้ออกมาเป็นน้ำเลือดสดๆนะฮะ ที่สังเกตได้ชัดก็คือว่า หน้าและก็หัวนี่จะบวมในปากเนี่ย ซึ่งไม่สามารถกินอาหารและน้ำได้เนี่ยลิ้นจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับตอนนั้นเชื้อเนี่ย กระจายอยู่ในตัวช้างเนี่ยเกือบ 100% เพราะฉะนั้นโอกาสตายเนี่ยค่อนข้างสูงจะตายภายใน 1 ถึง 3 วันก็ประมาณ24ชั่วโมงถึง72ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์ แสดงอาการผิดปกติของช้างเนี่ยจะต้องรีบพบสัตวแพทย์ทันทีนะครับ ส่วนในกรณีของหมอเนี่ยที่มาทำทุกเดือนเนี่ย เพื่อจะตรวจสุขภาพช้างว่ามีการติดโรคนี้ไหมแล้วก็ให้ยาป้องกันโรคติดต่อยาถ่ายพยาธิยาบำรุงสุขภาพและโดยเฉพาะ ยาฆ่าเชื้อไอไวรัสตัวนี้นะครับซึ่ง ถ้าไม่ได้รับเนี่ย นะครับประจำเดือนเนี่ยโอกาสที่ช้างจะเอาเชื้อติดเชื้อจากช้างเชือกอื่นเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นใช้ระบบป้องกันเนี่ยจะดีที่สุด
ไม่มียารักษาใช่ไหมครับคุณหมอ
ยารักษาในปัจจุบันเนี่ยม
ได้ยินข่าวว่ามีไม่ใช่
ีแต่ว่าราคาแพง
ครับ
แล้วก็ต้องให้ทันทีทันใดเมื่อเจอโรคทันที
แล้วก็เมื่อเจอ ลูกช้างเราเจอไวรัสปุ๊บรู้ว่าติดไวรัสปุ๊บก็รีบไปเลยใช่ไหม
ต้องรีบไปเลย
อืม
จุดที่มีสัตวแพทย์ที่ใกล้ที่สุด
ครับ
ในสุรินทร์หรือว่าบุรีรัมย์ก็แล้วแต่
ครับ
เพื่อที่ให้หมอเขาตรวจอย่างละเอียดว่าใช่แน่เขาจะได้ให้ยาได้ถูกแต่บางทีมันก็ไม่ทัน
อื ม มันไม่ทัน
เพราะว่าขึ้นอยู่กับความแข็งแรงหรือว่าสุขภาพของช้าง
ของช้างด้วยแล้ว
หมอถึงปากเปียกปากแฉะว่าเวลาหมอมานี่เอาช้างมาตรวจเพื่อจะทำให้ร่างกายของมันเนี่ย สุขภาพแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนคนถ้าคนแข็งแรงเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสหวัดเนี่ยมันก็น้อยลงแต่ถ้าคนกินเหล้านะครับกินไวน์นะครับสูบบุหรี่
ครับ
นะครับข้าวปลาอาหารไม่กินเที่ยวแต่ผับบาร์เนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อหวัดก็มีค่อนข้างสูงหรือว่าติดโควิดก็มีค่อนข้างสูงก็เหมือนกันก็เหมือนกับในช้างเหมือนกัน
ครับ ครับขอบคุณมากมากครับคุณหมอที่แนะนำความรู้
เดี๋ยวขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
FC ที่
น้องดาว
บริจาคเงินมา
น้องดาว
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
FC น้องดาวใช่ครับ
10,000 บาทตอนนี้อยู่ในร้านขายยาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็หมอจะเบิกทยอยเบิกยาออกมาเพราะว่ายานี่มันเก็บนานไม่ได้ต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลา
ครับ มีอะไรจะให้ความช่วยเหลือให้ FC ดาวช่วยเหลือมีอีกไหมครับ
เอาไม่มีถ้ามีก็จะบอกเจริญ
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วส่วนมากเนี่ยจะใช้เงินส่วนตัวนะครับเพราะว่าช้างเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินแล้วก็ควานก็มีหน้าที่มาเลี้ยงดูแลให้มันสุขภาพ
ครับ
แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยปรึกษาหมออยู่เรื่อยถ้าใครมา
ครับ
ทำหน้าที่แบบนี้ก็คือว่าเห็นอะไรผิดปกติปุ๊บโทรหาหมอเห็นอะไร
ครับ
ผิดหรือว่าอาจจะติดเชื้อก็โทรหาหมอเขาจะได้
ครับ
แนะนำวิธีที่ถูกต้องให้ตอนนี้ที่เน้นมากก็คือบอกควานคนอื่นด้วย
ครับ ครับ
ใช้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยลาดไปหรือว่าพ่นไปที่บริเวณพื้นที่ที่ช้างอยู่เนี่ยอย่างน้อยวันละ1 ครั้ง
ครับให้ความช่วยเหลือให้ FC ดาวช่วยเหลือมีอีกไหมครับ
เต็มแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ มันไม่ได้กดให้ค่ะ
อ๋อไม่มีถ้ามีก็จะบอกเจริญ
ครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วส่วนมากเนี่ยจะใช้เงินส่วนตัวนะครับเพราะว่าช้างเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินแล้วก็ควานก็มีหน้าที่มาเลี้ยงดูแลให้มันสุขภาพ แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยปรึกษาหมออยู่เรื่อยถ้าใครมา ทำหน้าที่แบบนี้ก็คือว่าเห็นอะไรผิดปกติปุ๊บโทรหาหมอเห็นอะไร ผิดหรือว่าอาจจะติดเชื้อก็โทรหาหมอเขาจะได้ แนะนำวิธีที่ถูกต้องให้ตอนนี้ที่เน้นมากก็คือบอกควานคนอื่นด้วยใช้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยลาดไปหรือว่าพ่นไปที่บริเวณพื้นที่ที่ช้างอยู่เนี่ยอย่างน้อยวันละ1 ครั้ง ซึ่งไม่หนักหนาเลย
ขออนุญาตนะคุณหมอเมื่อกี้เนาะคุณหมอว่าเอาเงินส่วนตัวไปช่วยซื้อยามารักษาช้างก่อนหน้านั้นน่ะคุณหมอเอาคะแนนจากไหนนอกจากไม่ได้จากบ้านดาวไม่ได้จาก FC ดาว
ก็ส่วนตัว ก็บอกว่าส่วนตัว
เงินส่วนตัวทั้งนั้นที่มาจากกรุงเทพมันค่าน้ำมันก็ส่วนตัวรถก็ส่วนตัว
คุณหมอได้อะไรคุณหมอได้อะไร
ได้ไงเนี่ยรอดไอ้ช้างมันรอดทุกเชือกที่มาเนี่ยยกตัวอย่างเดือนเนี่ยช้างมันรอด96เชือกเอาไงอ่ะดีใจไหมล่ะ
ความสุขนี่ไงความสุข
ดีใจครับ
เนี่ย
คุณหมอดีใจ
แล้วก็ไม่ใช่ทำมาตั้งแต่ปี2518นะ ฉีดยาช้างมาเนี่ย ใช้เข็มเนี่ยเบอร์18นะหัวสีชมพูยาวนิ้วครึ่งเนี่ย
คุณหมอลงทุนเองใน FC
37,196 เข็ม
โด
เนี่ย
ยทั้งที่ไม่ใช่ช้างคุณหมอนะแต่คุณหมอ
ก็อยู่กับไอ้พวกช้างเล่ร่อนเนี่ยประมาณ30 ปีมันก็โดนเตะก้นทุกคนเราก็โดนใช่ไหม
ไม่หรอกครับผมไม่เคยโดน
เราก็โดนใช่ไหม
ผมไม่เคย
ไม่นั้นมันไม่จำว่าเพราะว่าอะไรอะไรไปลงที่ช้างแต่ว่าโรคติดต่อนี่มันสำคัญนะแต่เดี๋ยวนี้ก็
คุณหมอมีอะไรที่จะแนะนำควานช้างบ้างเผื่อมีควานช้างดูไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้
ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยในคอกสัตว์เนี่ยคอกช้างเนี่ยประจำทุกวันนะครับยาฆ่าเชื้อมีให้เลือกเยอะแยะหลายยี่ห้อนะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวผมเก็บใบเสร็จเนาะ
เก็บไปเลย
แจ้งรายละเอียดเวลาเขาตรวจภาษีผมงานเข้า
ไอ้มันเริ่มลงมาแล้วเหรอสมกร
หนูเสียทุกปีค่ะ
เสียทุกปีครับ
6 เดือนครั้ง6 เดือนครั้ง
แม่งเดี๋ยวโดนแบบทิดแย้มวัดไร่ขิง
ไม่ถึงขนาดนั้นครับคุณหมอไม่ใช่คนละกรณีแล้วคุณหมอ มันคนละอย่างแล้วอันนี้
คุณหมออีก
บ้านดาว FC ดาวสายบุญไม่เกี่ยว
ไม่ใช่สมกรมันอย่าไปยุ่งเลยปวดหัว
คุณหมออีกเลย โอ้พายแก้วตังโดนคุณหมอเตะตูดประจำบัท่าน
บอกเขาเลย
พายแก้วตังโดนประจำบัท่าน
ไอ้ตัวไหนก่อนเพราะ ไอ้น้อง
เอาดาวก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวไหนนะ
นี่ดาว
ใช่ไหม
ค่ะตัวอ้วนๆนี่เลยค่ะ เอาคุณหมอเอาแบ่งกล้วยไปให้คุณหมอใส่ยาให้สร้างแน่
ขอบใจ
มาเป็นเครือเลยเหรอ เอาแบ่งมาจะหาหกเครือยังกับแบ่งมา
คุณรถเลยนะ
นี่เราแบ่งกล้วยนะคะให้คุณหมอไปไว้ใส่ยาให้น้องช้างที่ไป ฉีดยาบำรุงแล้วก็ยา อะไร
เมื่อกี้ไม่ถามเลย ได้ข่าวว่าหมอไปรักษาช้างที่เล่ร่อนเนี่ยต้องซื้ออาหารเลี้ยงควานช้างด้วยหรือเปล่า
<laughs> คุณหมอต้องเลี้ยงควานช้างด้วยเหรอ เอาไปหลายๆเครือหลดตะหนอมมันสุกแล้วให้หมอได้ยัดยา ใครอ้วนๆนู่นไงใครอ้วนๆนู่นไงคนอ้วน คนอ้วนอยู่นู่นค่ะ มาน้องดาวฉีดยาบำรุงลูก ยา
ป้องกัน
โรคติดต่อด้วยลูกเอา
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยบอกเป็นตัวอย่างควานอื่นด้วยบอกแค่นั้น
ค่ะโอ้บวกตัวอย่างเป็นควานอื่นด้วยทำแบบนี้แบบเนี้ยพ่นเหมือนบ้านเราเนี่ย
ฉีดยาด้วย
ฉีดยาด้วยในฉีดประจำทุกเดือนเหมือนบ้านเราเนี่ยจะได้แข็งแรงเหมือนน้องดาวเนี่ย อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ย
ตายไม่เท่าไหร่นะมันเอาเชื้อมาหาเราด้วย
เขาจะว่า พวกผมเนี่ยรู้เกินไปไงคุณหมอไม่กล้าพูด
ใช่บอกหมอให้ความรู้กับเขาอ่ะบอกแฟนเนี่ย
ครับก็บอก
แม่
ไอ้ตัวต่อไปครับไอ้
ฟังเราไม่ฟังเราแล้วแต่เขา
แม่แป้งแม่ก็ไม่
หนูก็บอกทุกคนนะคุณหมอแต่เขาจะเชื่อเราไม่เชื่อเรานั่นอีกส่วนหนึ่ง แมนค่ะแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
อะไรกับบ้านดาวอะไรกับบ้านดาวอีก
อ้าวก็
งานเข้าผมเลย
คน FC เยอะ
เขาว่าเขาได้เขาว่าเขาอ้างหูอ้างเห็นได้ไหม หูดีด้วยเป็น
ต่อไป
เนี่ยหมอบอกไอ้ที่มีช้างเยอะๆนะ
ครับ
ให้ซื้อไอ้เนี่ยเครื่องเดียวอ่ะแม่งไม่รู้มันจะขี้เหนียวไปทำไม
เต็มคาราเบลเลยไม่รู้มันจะกินเหนียวไปทำไมวะซ่า
ใครคุณหมอพ่อหนอมเลยขี้เหนียว พ่อหนอมเลยขี้เหนียว
หมอ มันไม่มีเงินมีตังค์ก็
มันไม่มีเงิน
โอ้ย900 กว่าบาทตะหนอมถังเนี่ย
พ่อหนอมเลยเดี๋ยว
มึงต่อคิวเลยต่อคิวไอ้หนุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมขอยืมไปใช้
เออ เออ
ไปทำงานเลยวัน
<laughs>
พ่อหนอมไม่ขี้ทีเนาะ
พ่อหนอมในขี้ที
มันไม่ได้
ไม่ได้ใช้น้ำมันนะตะหนอมมันเป็นแบต
ผมบอกว่าผมไม่รอ FC แล้วคุณหมอทุกครั้งก็รอ FC เขาซื้อสั่งยาให้อันนู้นนี้ผมไม่รอแล้ว ไม่รอทำไมช้างก็ช้างเราใช่ไหมคุณหมอ
อุ้ยแพงมากเนาะน้ำยาเดตตอนคุณหมอ 2,000 กว่าเมกกระปุกใหญ่ๆอะ
หมอเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วเพราะหมอซื้อไอ้เดตตอนทุกครั้งที่เอามาที่นี่
อ้าวจริงๆนะคุณหมอกิโลนั่นน่ะขาวๆใหญ่ๆอ่ะ
แต่ว่ามันซื้อเป็นหลักร้อย
แพงไม่
ซื้อเป็นหลักร้อย
2,000 กว่า
เป็นไรคุณหมอมันแพงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเพื่อช้างเรา
ไม่ใช่มันแพงเกินไปครับ
ไม่ถ้าคุณหมอที่โรงพยาบาลมันถูกอะส่งมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะหักให้ค่าใช้จ่าย
นี่ตามหมอก็ซื้อตามร้านค้าแบบพวก
จะแบกมายังไงเนาะมันไกล
บางครั้งมันแพงเลยจังว่า
เรา ไม่น่าเชื่อว่ะ
ประมาณไหนวะป้าแก๊สเราซื้อไอ้599หรือ699อ่ะ
นิดเดียวเองเดียวเองผมมาใช้แป๊บเดียวไปคุ้ม5 3 4 กิโล400ได้เลยหมดตังค์ไปหมดเยอะแล้ว
มันต้องพ่นเช้าเย็นหนูพ่นเช้าเย็นเลยนะคุณหมอ
เฮ้ยวันละครั้ง
อย่า ไม่แล้วไอ้นี่หนูพ่น
แบบเนี้ยนะ วันละครั้งสบายเลยแดดเผาตายหมด
ไม่หนูเนี่ยอย่างเอาแม่แป้งเอาจันเจ้าออกมาแล้วหนูก็พ่นไว้ ให้มันฆ่าเชื้อไว้แล้วตอนเช้าก็เอาไปผูก
เดี๋ยวคุณหมอ เดี๋ยวผมไปเอาของ
ตั้งแต่ <laughs> จันเจ้า หมอนั่นน่ะเองเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโตขึ้นเองโดนเข็มเดี๋ยว
มีการเวียงอีก
โตขึ้นเดี๋ยวเองโดนเข็มเหมือนพี่ดาวเดี๋ยวตอนนี้อ่ะเขาอนุโลมอยู่เพราะหนูกินนมแม่อยู่เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวโดนเข็มเหมือนพี่ดาว ปีจะ8แล้วค่ะคุณหมอวันที่4นี้ก็8 เดือน ปี8 เดือนวันที่4
จะแยกจากแม่อายุเท่าไหร่
หนูว่าจะ2 ปีเลยค่ะ
ไม่ใช่3 ลอง3 ปีได้ไหม
เขาลอง3 ปีได้ไหม
ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรา
รอดูสภาพร่างกายเขาก่อนค่ะคุณหมอว่าเขาจะพร้อมไหมถ้าพร้อมก็หย่าถ้าไม่พร้อมก็ไม่หย่าค่ะ
อยู่นี่ชุดสีขาว
ถึง
ท่านเป็นใครมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่เลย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 
แป้งนะ แป้งของที่ย่าเลยอยู่เฉย นั่นน่ะเฉย
บอกเองเลยเด้อคุณหญิง
ขอบใจมาก
เราจะขีดแค่3 เชือกนะคะฉีดน้องดาวแม่แป้งแล้วก็พี่เดือนนะคะส่วนจอจอนะคะผ่านนมแม่นะคะ โอ้วันนั้นคุณหมอ จันเจ้าถ่ายพยาธิหนูตกใจหมดเลย นึกเรื่อยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเขากินนมแม่
เดี๋ยวมันต้องเล่นบาสเนี่ยเล่นบาส
เอา
เฮ้ยมะม่วงอะไรเลย
มะม่วงเบามะม่วงแก้ว เอ้มะม่วงน้ำดอกไม้
ไม่กินเหรอ
อันนั้นเบา
ไม่ใช่ไม่กินเหรอ
มันเปรี้ยว
ก็เหลือเชื่อว่าต้นเดียวของ
เอา
ไอเดือนขอฉีดยา นิดเดียว นิดเดียว ใจเย็นๆอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้เสียงหมอดังกว่าเสียงคว้านเด้อค่ะ
อันตราย เพราะนั้นต้องทำให้มันจำเสียงตั้งแต่ตอนแรกที่เรามาฉีดครั้งแรก
นี่ฉีดครบทุกเชือกแล้วนะคะ บ้านดาวครบทุกเชือกแล้วส่วนจอของเราผ่านทางน้ำนมแม่นะคะ คุณหมอเสียงดังมากขู่พี่เดือน